มันแย่งเก่ง
เหม็นปาก
พรุ่งนี้มีงานเหรออะไรเหรอ โอ้เหี้ยโค้งนี้จัดงานยาวเลย เรื่องไป เรื่องรุ่น
Let's go for a ride.
ไปเล่นเลย
เออ
เวลา
ไม่
If there's dirty deeds need doing,
Today is gonna be our day.
This is your champion.
Anyone want to take me out? Come find me. I'll buy the drinks.
ภาคของ กล้าไม่เลือกอะไรใครมาเงียบ เงียบเงียบ จะโดด
By the time you see me coming,
ตัวฉันอีกคนหนึ่งกำลังพูดอยู่
Can you feel the speed? Yes, baby.
มันพูดว่าอะไร
สเปนสัส คิดว่าพวกมึงเฟี้ยวเหรอ
ท็อปสิบนะมีตีหนึ่งลงอ่ะ
มึงคิดว่าพวกมึงเฟี้ยวมากเหรอ คิดว่าเฟี้ยวมากก็ลงมา เบิร์ดนั่น enemy หรือเพื่อนมึง
ไม่ผมเลงแล้วมันติดเพื่อนแต่ว่าก็
ช่วยด้วย
จริงนะ
บอกขอวางนะขอวางกูบอกขอวาง
เอา จะยิงมันได้อยู่แล้ว
กูบอกขอวาง
โอ้โหยังไม่ถึงกระต่ายวางนั่นเลย ปืนดีๆหน่อยดิ ถามจริงเหอะ
ล้มตัวหนึ่ง
หน้าสั่น
โอ้ยตรงนี้อีกตัวหนึ่งเวทอยู่ตรงนี้เวทตรงนี้ตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งล้มเวท
ไม่มีปืน
เจ็บมากเจ็บมาก
ไม่มีปืน
เอาในบ้านก่อนในบ้านก่อนในบ้านก่อน
ล้ม
ในบ้านล้มในบ้านล้มเวทอยู่ในบ้านเวทอยู่ในบ้านเวทอยู่ในบ้านจับต่อแล้วจับต่อแล้ว
กูไม่มีปืน
ต่อยมันดีอะไรยากอะไร
สัตว์เหี้ยได้เก็บสักที
เออ
Sentinel แม่งอยู่ตรงหน้ากูยังไม่ได้เก็บเลย
ทำไมคุณไม่เก็บอ่ะ
กูเก็บไม่ได้ก็เลยมันเดินมาเมื่อกี้กำลังจะวิ่งไปเก็บเว้ยเลยอยู่นี่เลยอยู่นี่กูต่อยหน้าแม่งไปทีนึงอ่ะ โอ้
ไม่จริง
โหไม่รู้สถานการณ์เลยโอ้ยเราทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมดื้ออย่างเงี้ยฮะ
Juicing me shields.
โอ้โอ้ปิวปิวปิว อู้เกือบตาย
อย่าหล่นลงไปหานะเว้ย
ไอ้เรามึงกำแผ่นดักควาย
รู้สึกว่ามีตีป่าวะที่ตี
มีอีกตีมีอีกตี ไม่มีเลย
นี่มันสถาปัตยกรรมอะไรวะเนี่ย
Brothers, got an Evo shield here.
กันกระสุนได้ค่อนข้างดีแต่กันหมัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่
Level 2.
ใช่
Heavy ammo here.
เพราะมันโดน nerf อะ เป่าโด้ทันบุ้ย
โดทันเว้ยคนมาเว้ย
ไปสแกน
โดมาเว้ยโดเว้ย
เจอโมซัมบิกแน่
ไปแล้วเว้ยไม่มีปืนกลเว้ยสัตว์เว้ย เฮ้ยโว้เว้ยเจอโว้เว้ย
ว่าผมก็ใช้เอาฮาวออกก็ปืนกลบอกว่าคุณโม้เหรอคุณยิงปืนกลจะชาร์จฮาวออกอะ
บ้านไม่เรียกว่าปืนกลหรอกไอ้ปืน
1 minute and the ring's spitting
เฮียเนี่ย
ฮาวออกปืนกลเนี่ยผมก็ใช้อยู่ปืนเจ๋งจะ
distance.
ยิง
ตาย
ไม่ทันใจทันมือถ้าไม่มีเทอร์โบกูไม่เอาหรอก
ก็คราฟดิ
ก็ไม่เอาก็ไม่มีอ่ะ
ก็ไม่ต้องคราฟมันก็ยิงได้
ก็ไม่อยากยิงอ่ะ
ไปนี่เปล่า
ก็ยิงไม่ทันเขาอ่ะ
เออมีคนมีคนมีคน
ไม่ไปอ่ะเดี๋ยวโดนประกบหลังอ่ะ
เอาเฮียแล้วอาก็กล้าหาย
Got us a new kill leader.
ทำอะไรกันอ่ะแล้วมันมาสโมกให้กูทำไมวะเนี่ย
ต้องถามผมต้องถามผม
ก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่ง
เออก็แตกกูว่ามึงจะแตกมากกว่า
ได้ก็แตกตัวหนึ่ง
เกาะม่วงแตกโดนระเบิด
มีแฟลชกันเอดแฟลชกันเอด
เกาะม่วงแตกโดนระเบิด ของแม่งโคตรแย่เลยวะ
เฮ้ยโล่ทองเหรอเฮีย ไอ้มากระลองก่อนก็แตกแล้ว
ตัวนึงแตกตัวนึงแตกตัวนึงแตก
เฮ้ยเฮียเกือบตายเกือบตายเดียว
โดดลงไปแล้วบังกันหรอ
เฮ้ย
ลบ
ยิงแล้วหน้าสั่นกูโคตรเกลียด
ด้านล่างด้านล่าง
Contact with target. Reloading.
กูว่าแล้วโดนประกบหลัง คิดไว้อยู่แล้วเชียว
Wipe the bloody floor with that squad.
We finished the squad. That's how you get the job done, my brother.
เราดูเราเข้าหลังเหรอ
ว่าจะฟังตรงนั้น
รู้รู้รู้
ไปก่อนเลย
ผมมีแมทคิดสามมีชื่อแบตสี่เอาสองไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาสองวะ
อืม ตอบแล้วงั้นอ่ะเดี๋ยวตามไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ด้วยเบิร์ด
Giving my shields a recharge.
ศพด้านล่างแม่งมีแต่ medkit
ขึ้นมาดิ ตีเชือกมา ยังอยู่ยังอยู่
เมียนตีนะ
Launching me knuckle cluster.
ผมมาตีให้ผมไอ้ผม skill ระเบิด ไปถอยได้ปะ
Charging shields.
ขึ้นไปตรงนี้สองอัน
Juicing me shield.
ยิงจำแพดดิ
Taking fire, brothers.
Deploying me knuckle cluster.
Raining down some destruction.
เบิร์ดมียาปะ
ยาเหรอ ยาอะไร ถ้าเป็นคิดผมมีอีกอันนึงเนี่ย เข้าปะ
หนึ่ง อยู่ตรงห้องตันอ่ะ
ด้านล่างเนี่ยนะ
ใช่
โดดลง เอ้า
I'm getting shot.
ล่วงไปคนหนึ่ง
Taking enemy spot.
โลลงเหวไปคนหนึ่ง ไอ้เหี้ยนั่นนะคนสุดท้าย
แตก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 ก็แตก แตกแล้วก็แตกแล้ว อ๋อไม่ใช่คนสุดท้ายน่ะ
Reloading. Enemy killed.
เนี่ยคนสุดท้ายของจริง
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม มันคิดสี่มันคิดสี่
มึงจะรูดของอย่าเพิ่งรูดของ
มายิงทำให้หน่อยดิ
แตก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 
โอ้ยวางโล่ไม่ทันไอ้เหี้ย
No good. I've been down.
เบิร์ดยิงก่อนเลยเบิร์ดยิงก่อนเลยเดี๋ยวชุบพี่
ไปชุบอยู่แล้ว
Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on.
กูจะเดินอ้อมพวกมึงอยู่นี่แหละเดี๋ยวกูมา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ช้าบ้านมันบวกกันอยู่อ่ะ
ไปชาร์จเลย
มันบวกกันอยู่อ่ะตัวนึงอยู่ในบ้านอ่ะไปปะล่ะ
ตรงกูก็ มีว่ะ
Charging shield.
เบิร์ดรถมา
ไปกับพี่อะไรดีกว่าไปกับพี่อะไรดีกว่า
เบิร์ด หลัง รถ
เออ ไปอยู่พี่อะไรไปอยู่
ทำไมเก่าหรือไง เก่ามาก็ยิงกูให้ตาย
Recharging shield.
Launching me knuckle cluster.
กระสุนส้มกูจะหมดแล้วใครมีบ้างดอกให้กูหน่อยดิ
หมดแล้วเหลือแม็กสุดท้ายแล้วเบิร์ดหลังเบิร์ดหลัง
แตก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 
Deploying me knuckle.
ลบ
กระสุนส้มผมเกลี้ยงแล้วเนี่ย
Up where you? Don't let us shoot to this.
โอ้ โอ้
Taking damage over here.
อาร์คสตาร์รัวๆ เลย
Hey, we got our brother's banner.
ชุบเลยได้ชุบเลยชุบเลย ชุบไปเลย โอเค
Next ring isn't close. Check your map. Last one down.
มาคนสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้คนสุดท้ายแล้วถ้า
Hey, you drop faster than my
หมดแล้วเต้นหมดแล้ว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 
มันตายนี่คือคนสุดท้ายแล้ว
Ah.
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
There.
เฮ้ยอีกคนอีกคน
โอ้ไม่เชื่อ
Taking the shot.
ตายปะล้ม
ไม่ตายหรอก
อีกตี้เหรอ ฆ่ามันได้ปะผมจะได้โดของ
มีเก็บศพมัน
ได้ผมขอของมาสลบเลย
ของม่วงอยู่นะ
Evil shield here. Level 3.
เชี่ยกระสุนหมด
มีชิวอยู่
Healing up.
กูจะขึ้นไปเก็บ ศพไปตัวด้านบน
Give me a sec.
ไอสัตว์กูเกือบโดดล่วงหลายรอบแล้วนะตรงนี้
ล้ม
Reloading.
มีตัวธนูธนู ธนูใคร
Enemy squad there. The meek ain't inheriting the earth today.
Reading the feed.
ขอใช้ฟินิกส์นะ
Other squads are up.
หมดละห มดละ
Evo shield here. Level 3.
แล้วตัวละครพูดงั้นก็น่าจะใช่แหละ
Healing. I'll walk it off.
Giving my shields a recharge.
อ่า
<laughs> ไอวอลคาโด
มีไปตรงนี้หนึ่งอัน
ไม่เหมือนอะโวคาโด
คิวเซล คิวเซลตรงนี้มีบานเลย อันไหนที่นายผมก็สุดเกียงแล้ววะ
อันนี้เนี่ยนะเบิร์ด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวหาได้
อันนี้นะคูณสองมีคูณสองขอเล่นแบบ
นี่ไงเจอกระสุนแล้วผมมีคูณสองมีอะไรเอาปะ
เพชรคอกนะ
Med kit here.
เฮ้ยธนู
เออคูณสอง
เติ้ลธนู
ธนูเว้ย ยิงให้โดนเด้ยิงให้โดนเด้
Being shot at. Reload.
อยู่ในกล่องนั้นนะพี่ไร
อู้ธนูสองไอ้สัตว์
วางชิวสิครับรออะไรล่ะ
มีฮีชิวนะผมมีฮีชิว
Rings a long way. Know your position. Got him.
เกาะม่วงไอ้เหี้ยตะไนด้วย เอายังไงพี่น้อง
ไปโน่น
Amigos, let's go here. Hit the ejector seat. Faster, faster.
ยิงให้โดนดิธนูอะ แม่นมากไม่ใช่เหรอ
If you don't got robotic legs, you need to move.
อย่าเข้าข้างในนะผมว่าเข้าข้างในไม่ได้แต่ผมมีฮีชิวอยู่
เข้าไป
อ้อมไปครับ
เออเอาได้เอา ได้
Taking fire, brothers.
อยากหาปืนเปลี่ยนธนูอ่ะ
What? Giving my shields a recharge.
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงประทับเปิดเสียงผมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ปืน heavy แล้วผมบอกว่า Spitfire โอเคผมเล่น Spitfire ก็ได้วะ
เล่นเลย
วิ่งไปอีกทางย้อนเจ็บวงหน่อยก่อน15
ก้าวไป
วิเนี่ยจะมาแหละก่อนวงประกบเนี่ยรีบมาเลย
ไม่ผมมีฮีชิวผมมีฮีชิวได้
กูมีชิวอยู่
ไปก่อนแล้วกัน ปั่นท้ายดีก่อนจะได้สับไวๆ
จ้องไปตรงไหนอะพี่อะไร
Flatline here. Amigos, let's go here.
เอ้ยไม่ต้องละ ไหนๆนี่ก็มาละขึ้นจำแม่งเลย
ทาวเวอร์นะ
จะไปไหนอะ
ไม่ได้คิดอะ ไปนี่แล้วกัน
Let's go here.
คาราเดอร์ไป
Got us a care package coming in.
เวลาด้วยตรงเนี้ย
แห้งแห้งแห้งกูแห้ง
เฮ้ย
Healing up. Give me a sec.
เอาไง บวกเหรอ
วางฮิชิวไว้หน่อย
Getting health back.
Don't
ไม่วางผิดอัน วางผิดอันไอ้เหี้ย
ไปทาง
Healing up. Do it right. Got time. Getting health back.
Gotta heal. Take what I need.
อย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมาหยุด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 
I'll walk it off. Replicators on the way, amigos.
แม่งรู้แล้ว
รู้ก็รู้ไป
เส้นนั้น
เอาแม่งตีธนู
มีอตินะ
Hitting the eject button.
ไม่โดนไม่ โดน
It's go time.
ก็ไม่ได้ให้โดด
ผมมีให้สี่อันเอาปะมีให้หกอันเลย
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว เฮ้ยมาสแกน
ใกล้นะเนี่ย ต่อฟ้าเอง
ที่ไปท่ากอฟ้า
อันติโอ้อันติมันกันนะเนี่ย
ทีมาท่าจะล้มแล้วทีมาท่าจะล้มแล้ว
เออ
สวย
อาสีใครเนี่ยไอสัตว์โดนกูเนี่ย
อติมันด้วยอติกูด้วย
Here comes the knuckle cluster. Using meds. Come on, come on, come on.
ก่อฟ้าก่อฟ้า
Making contact with enemy.
เฮ้ยเฮียก่อแดงไอ้สัตว์ตีหลังก่อแดงไอ้เฮียตีหลังก่อแดง
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
Launching me knuckle cluster.
มาดันตีนี้แล้ววิ่งเลย ก็แตก
Juicing me shields.
ปั๊มอยู่หกกับปั๊มก่อน
Close and close.
เออระวังหลังเข้า
เฮ้ยกูบอกมาดันตีนี้ไอ้เหี้ย
กูดันอยู่
Enemies right here.
Throwing some cover for my brother.
ไม่เอามันก่อนเหรอ
No good.
มันอยู่ตรงหน้าเลยเมื่อกี้ไม่ยิง
ไม่
That's another one.
มันโลทองมันโลทอง
โตทองชุบอยู่นะชุบอยู่นะชุบอยู่นะเบิร์ดชุบอยู่นะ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  วิ่งเลยเหี้ยไม่ทันเลยไอ้สัตว์ดันกันช้าเกินอ่ะ
โอ้
ไอโลทอง
ผม
นี่อะดันกันโคตรช้าเลยจังหวะเมื่อกี้
เนียน
ไม่เนียนอะแต่ก็ต้องทำ สุดแล้วพี่ไรเมื่อกี้ผมคือสุดแล้ว โอ้เมื่อกี้ผมก็แตกพี่ไรผมต้องปั๊ม
หางตากูไม่เห็นเนี่ย เห็นโล่ทองคิดว่ามันหมดแล้ว โทษหางตาไม่